ขอ นอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอน้อมกราบพระอาจารย์ที่รับพระและนามพ่อป่วยไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณต่อพระดวงจิตดวงญาณทั้งหมดทั้งสิ้นโดยเสียงกล้าว เคารพในสัจจะแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด ดำเนินและพระธรรมความเป็นจริงตลอดกาลตลอดเวลาต่อสภาพดวงจิตดวงญาณ ที่รับรู้รับทราบทั้งหมดตลอดถึงญาติมิตรพี่น้องกลุ่ม ภาคเหนือพระอาจารย์ธีระพระไลนาม ท่าน
ขอขมาค่ะพระอาจารย์แม่จันดีออกแล้วค่ะโอเคค่ะ เชิญเลยค่ะพระอาจารย์
ก็ ในช่วงบ่าย มีโอกาส ได้มา เติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต จริงๆไม่ได้มาไม่รู้ใช้สมมุติไปเท่านั้น ก็สมมุติว่ามาก็มา ตาม ที่ สมมุติกัน ทีนี้ในส่วนของ การมาหรือการไป มันก็ไม่มีใครมาไม่มีใครไป เพราะความจริงแห่งธรรม มันไร้ซึ่งตัวตน ความไร้ซึ่งตัวตนนี้เป็นสิ่งที่ ต้องมาประจักษ์แจ้งเท่านั้น ไม่อาจที่จะไปทำอะไรให้เป็นอะไรขึ้นมาเพราะมันเป็นอยู่อย่างนั้น ความเป็นอนัตตาเป็นอยู่แล้ว แค่มารู้เห็นความเป็นจริงก็จะเห็น ว่าเป็นอนัตตา จึงไม่ต้องอาศัย คำอธิบายก็ได้ ไม่ต้องอาศัยความหมาย ภาษาใดๆก็ได้ แค่น้อมจิตตามธรรม น้อมจิตตามธรรมก็จะเห็นถึงความเป็นธรรม โดยความบริสุทธิ์หมดจดแห่งธรรมเอง ความบริสุทธิ์หมดจดแห่งธรรมเอง เป็นความสมบูรณ์อยู่ โดยที่กล่าวได้ว่าไม่ต้องทำอะไรขึ้นใหม่ ความเป็นธรรม ก็คือสิ่งที่เป็นจริงอยู่ เป็นจริงแต่ว่ายึดถือไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจริงแล้วก็ยึดถือไม่ใช่ เป็นจริงแต่ไม่อาจยึดถือ เพราะนั้นการที่จะยึดถือก็หมายความคือมีผู้ยึด แต่ความเป็นจริงแห่งธรรมไม่มีผู้ยึดมันจึง จริงก็ไม่มีการยึดถือได้ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสถึงความจริงนี้ว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลาย อัน ใครๆหรือ ความที่จะยึดถือมันไม่อาจที่จะเป็น คือยึดถือไม่ได้ ถ้ายึดถือเมื่อไหร่ ความเป็นธรรมก็ถูก เปลี่ยนจากความบริสุทธิ์หมดจดเป็นความ ที่เรียกว่าแปดเปื้อน ซึ่งธรรมนี้ จะเป็นอย่างไร ก็ไม่อาจที่จะแปดเปื้อน ไม่อาจที่จะเป็นอย่างอื่นได้เป็นอยู่อย่างนั้น เป็นอยู่อย่างนั้นตลอด เป็นธาตุตั้งต้น นี้ก็คือเรียกว่าธรรมธาตุ ธรรมธาตุคือธาตุตั้งต้น และธรรมชาติธาตุที่กำเนิด เกิดเพราะเหตุปัจจัยมีนามธาตุรูปธาตุ ทั้งธรรมธาตุและธรรมชาติ ทั้งหมดทั้งสิ้นคือธรรมซึ่งเป็นจริงอยู่อย่างนั้น ดังนั้นเราทั้งหลาย จึงไม่ต้องทำอะไรขึ้นมา เราทั้งหลายอยู่ไหนอีกเราทั้งหลายก็สมมติขึ้นมา ก็คือจิตนั่นแหละ จิตนั่นแหละคือธรรม เพราะนั้นเราทั้งหลายคือจิต ไม่ต้องทำอะไรขึ้นมาอีกก็คือจิต รู้แจ้งจิตนะ เมื่อรู้แจ้งจิตได้ ก็เป็นการจบสิ้น เป็นการจบสิ้นการศึกษาจบสิ้นการเรียนรู้ ความจริงที่เป็น เองอยู่อย่างนั้นอย่างนั้น ในความเป็นเองแห่งธรรมที่ชื่อว่าธรรมธาตุนี้ อุปมาเปรียบเหมือนว่าใบบัว อันนี้ก็เราได้ยินอยู่บ่อยแล้วก็มีการอุปมาให้เห็นอยู่บ่อย ว่าใบบัว เป็น สิ่งที่เรียกว่า มีอยู่ก่อน แล้วสิ่งที่เพิ่งมีทีหลังเรียกว่าหยดน้ำโดยเหตุปัจจัยใดก็แล้วแต่เพราะมีน้ำค้าง มาปรากฏก็ได้มีน้ำฝนปรากฏก็ได้ มี อะไร โดดลงในสระและมีน้ำกับเพื่อม หรือกระชอก เป็นหยดน้ำกระเด็น บนใบบัวก็ได้ เพราะนั้นใบบัว ก็คือมีอยู่ก่อนแต่หยดน้ำนั้นที่ปรากฏบนใบบัว มันเพิ่งมีทีหลัง สิ่งที่มีทีหลัง เพราะมีปัจจัยจึงปรากฏขึ้นมา และผลสุดท้าย เมื่อแดดส่องก็ดี ลมพัดปลิวมา ก็ตาม มีเหตุปัจจัย ที่ทำให้สลายหายไป มันก็ไม่เหลือแต่ใบบัวก็ยังคงที่อยู่เช่นนั้น สิ่งหนึ่ง คงที่ และสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือสิ่งทั้งหลายปรากฏขึ้นได้เพราะมีเหตุปัจจัยก็สลายหายไปเมื่อหมดเหตุปัจจัย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าธรรมนี้ ไม่ต้องไปทำอะไรขึ้นมาไม่ต้องไปสร้างอะไรสักสิ่งไม่ต้องไปรักษา ไม่ต้องทำอะไรขึ้นมา เห็นตามความเป็นจริงที่กล่าวไปแล้วว่าใบบัวกับหยดน้ำ เป็นไปโดยธรรมเอง ความเป็นโดยธรรมนั่นแหละ ไม่ต้องทำ ในความเป็นธรรมตั้งต้นเรียกว่าธรรมธาตุนี้ เป็นต้นธาตุต้นธรรม ซึ่งมีอยู่ก่อน ส่วนธรรมชาติ คือธาตุที่เกิดดับ เกิดมีขึ้นนั้นเรียกว่าธรรมชาติธรรมชาตะก็คือธรรมที่เกิดขึ้น เกิดเพราะเหตุปัจจัย หมดเหตุปัจจัยก็สลายหายไป แต่เคยทำให้ธาตุคงที่หรือธาตุดั้งเดิมแปดเปื้อนหรือเปลี่ยนสภาพ ก็หาได้ไหม ดังนั้นเห็นได้ไหมว่า ธรรมธาตุธาตุตั้งต้นนี้ก็คงที่อยู่เช่นนั้น ธรรมชาติที่เกิดได้ สลายไปได้ตามเหตุปัจจัยก็เป็นไปเช่นนั้น ความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์หมดจดในความเป็นธรรมทั้งหมด ก็เป็นจริงอยู่อย่างนั้น จะเป็นอันอื่นไม่ได้ธรรมที่คงที่ก็คงที่อยู่เช่นนั้น ไม่ต้องทำอะไรขึ้นมา ไม่ต้องสร้างไม่ต้องรักษาไม่ต้องอะไรสักอย่าง ส่วนธรรมที่ไม่คงที่มีชั่วคราวเพราะมีเหตุปัจจัยให้ปรากฏ หมดเหตุปัจจัยก็สลายหายไป เขาก็เป็นของเขาเช่นนั้น เขาเกิดมาเพื่อดับ เขาเกิดมาเพื่อสลาย เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อทำร้ายโทษใคร ความเสียใจก็ไม่ได้ทำร้ายโทษใครความทุกข์ก็ไม่ได้ทำร้ายโทษใครความไม่ได้ดังใจก็ไม่ได้ทำร้ายโทษใคร มันเป็นแค่อาการเท่านั้น จะชอบหรือชังมันก็แค่นั้น เพราะนั้นเปรียบเหมือนน้ำมันจะเป็นน้ำใสน้ำขุ่น มันจะเป็นน้ำสีน้ำมีรสทั้งหมดทั้งสิ้นคือน้ำ เกิดเพราะเหตุปัจจัยผลสุดท้ายสลายหายไปเพราะเปรียบเสมือนอาการทั้งหลายปรากฏบนธาตุว่างเปล่านี้ จะ มีอาการต่างๆมันก็แค่อาการผลสุดท้ายก็สลายหายไป แล้วต้องทำอะไรกันอีก เมื่อรู้แจ้งความเป็นจริงเต็มหัวใจก็ยุติการทำ เพราะธาตุตั้งต้นเป็นจริงอยู่อย่างนั้น ธาตุที่ไม่คงที่ปรากฏกระเพื่อมไหวก็สลายหายไปก็เป็นเช่นนั้น ความเป็นเช่นนั้นแห่งธรรม ก็เหมือนอุปมาเหมือนใบบัวกับจุดน้ำ อุปมาเหมือนจิตกับจิตสังขาร ก็รู้แจ้งความจริงได้ ก็หยุดดิ้นรนค้นหาหยุดเรียนรู้หยุดการศึกษาเพราะเต็มหัวใจในความเป็นจริงทั้งหมด โดยไม่ต้องทำอะไรขึ้นมา ก็คือปล่อยให้ธรรมเป็นธรรมไปสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะธรรมทั้งหมดไม่มีการถือครองนั่นเรียกว่าปล่อย ปล่อยโดยไม่มีผู้ปล่อย เพราะไม่มีการยึดนั่นแหละก็ถือว่าปล่อย มันเป็นการสมบูรณ์ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่หัวที ไม่ใช่ว่าต้องทำอะไรขึ้นมาแล้วมันจะสมบูรณ์ไม่ใช่ มันสมบูรณ์ตั้งแต่ต้น แต่เพราะความไม่รู้แจ้งความเป็นจริงไปทำให้ยุ่งเอง ไปทำให้แปดเปื้อนเองไปทำให้สับสนเองไปทำให้ มัน อ้อม หรือเนิ่นช้าในการ เรียกว่าเรียนรู้ให้จบ ความจริงมันจบอยู่แล้วทุกขณะทุกเวลา ทุกขณะทุกเวลา เป็นความสมบูรณ์เป็นความ เป็นเองแห่งธรรม ความเป็นเองแห่งธรรมนี้ไม่ต้องทำไม่ต้อง รักษาไม่ต้องดูแลไม่ต้องอะไรสักอย่าง รู้แจ้งตามความจริงที่พระองค์ทรงตรัส ก็รู้เห็นตามความจริงซะ ยถาภูตังญาณทัสสนังรู้เห็นตามความเป็นจริงก็จะจบสิ้นการศึกษา หมดสิ้นสงสัย ก็จะพ้นจากทุกพันธนาการที่เข้าไปยึดติดถือครองไปอาศัยนามธาตุรูปธาตุ เพื่อการศึกษาก็ยุติเพราะได้เรียนรู้ จบสิ้นการศึกษาและจะถือครองอาศัยในนามธาตุอีกต่อไป ก็ไม่ ก็ศึกษาจบแล้วเพราะความจริงมันเป็นอยู่อย่างนี้จะทำอะไรกันได้อีกก็ยุติการทำยุติการศึกษาจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย ก็จะพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากเวียนว่ายในวัฏฏะทุกข์พ้นจากการเกิดแล้วเกิดเล่าเป็นการยุติ เป็นการจบสิ้น นั่นแหละเรียกว่า เป็นที่สุดจบแห่งการศึกษา เป็นการพ้นทั้งหมดหมดสิ้น ในความถือครอง หมดสิ้นในความเอาความเป็น ทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะเห็นความจริงคือความเป็นอนัตตาธรรม ความเป็นธรรมทั้งหมด ไร้ซึ่งตัวไร้ซึ่งตนเป็นอนัตตาธรรมสัพเพธัมมา อนัตตาติ สัพเพธัมมา อนัตตา ที่ว่ามานี้ก็คือสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมที่เป็นอนัตตานั้นก็ ไร้ซึ่งตัวไร้ซึ่งตนไร้ซึ่งการถือครองยึดติดถือมั่น ก็จบสิ้นจบสิ้นการศึกษา หมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด นั่นแหละเป็นที่สุดจบเป็นที่ ครบถ้วนสมบูรณ์แห่งการศึกษา หมดสิ้นสงสัย ก็จะสมบูรณ์ บริบูรณ์บริสุทธิ์แห่งธรรม โดยไม่มีใครเป็นอะไรเป็นธรรมทั้งหมด จะเรียกว่าอะไรก็หมดสิ้นภาษาที่ใช้ ภาษาที่ใช้ก็ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันหมดมันเกลี้ยงแล้วนั่นแหละ ก็คือแม้ภาษาก็ไม่อาจที่จะใช้ได้ เป็นที่สุดจบคลองแห่งคำพูดได้ ตัดขาดลงแล้ว มันจึงไม่ต้องอะไรสักอย่างและจะเรียกว่าอะไรก็มันจบมันสิ้นมันสุด มันบริบูรณ์สมบูรณ์ในความเป็นธรรม ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะ อันเป็นหนึ่งเดียวกันณต้นองค์ความรู้ จงแผ่ความจริงที่เป็นอยู่ ที่เป็นจริงอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาด้วยองค์ความรู้บริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวดออกไปให้ไพศาล ด้วยการให้ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณต่อสรรพดวงจิตดวงญาณทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ณ ภพภูมิใดมิติใดอนุใดปรมาณูใดถูกพลังกดทับ ด้วยมนต์ดำคาถาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใดด้วยอวิชชาความไม่รู้ใดจงมาลายสิ้นไปเถิดเพราะไม่มีอะไรอยู่จริงประจักษ์แจ้งความจริงดังที่ได้ แสดงไปแล้วนั้นเต็มหัวใจจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดไม่กลับกำเริบ อีกต่อไปเป็นการสุดจบได้อย่างถาวรหมดจด และจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะ มาเถิด มาช่วยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์และพี่น้องทั้งหมดอันเป็นสัจ ธาตุแห่งความเป็นพุทธะหนึ่งเดียวกัน เพื่อทำหน้าที่หรือสัตว์ขนสัตว์ปิดวัฏฏะทุกข์ให้จบสิ้นในยุคนี้เป็นการทำหน้าที่อนุตตรครั้งสุดท้ายไปด้วยกัน ทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเถิด